สวัสดีครับ ในการที่เราจะปรับชะตาชีวิตของเราในชีวิตที่กำลังตกต่ำชีวิตที่กำลังยากลำบากให้เป็นชีวิตที่ดีขึ้นอาจจะสูงถึงสามารถคว้ารางวัลชีวิตได้ทำบุญแล้วคุณได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งเป็นลักษณะของบุญที่ส่งมาแต่เราไม่เรียกรางวัลชีวิต รางวัลชีวิตเนี่ยครับจะเป็นอะไรที่อยู่กับเราตลอดชีวิต มันจะคู่กับคำว่าอาญากรรมหรืออาญาสวรรค์อาญากรรมเนี่ยครับเป็นอะไรที่เราทำแล้วเนี่ยครับจะอยู่กับเราตลอดชีวิต เป็นกรรมที่คุณเปลี่ยนไม่ได้คุณต้องรับตลอดชีวิตเลยแล้วบางคนก็ล้มละลายไปเลยมีทุกอย่างสุขภาพป่วยมีทั้งหมดนะครับบางครั้งนะครับก็คือไปอยู่ในสังคมที่ ลำบากลำบนก็เรียกว่า ไปอยู่ในที่ที่มีแต่คนเกลียดเราไม่มีคนที่มีความรักเลยไปที่ไหนก็มีแต่น้ำตามีแต่คนกลั่นแกล้งตลอดชีวิตแต่เราจะเลี่ยงอาญากรรมได้ยังไง มันมีอีกทางหนึ่งที่เราเรียกว่าตรงข้ามก็คือรางวัลชีวิตก็คือคุณสามารถพลิกชีวิตของคุณจากต่ำสุดไปสู่สูงสุดหรือจากกลางๆไปอยู่สูงสุดได้โดยการเข้าถึงซึ่งสัญญากรรมแล้วก็เข้าถึงเรื่องการบริหารกรรมสัมพันธ์ อะไรคือเงื่อนงำครับในการทำพลิกชะตาชีวิตคนที่ไปสู่ความสำเร็จได้เรื่องของการบริหารจัดการกรรม โดยมีเงื่อนกรรมสำคัญนะครับเงื่อนกรรมอันที่หนึ่งก็คือสัญญากรรมครับ การที่เราจะพลิกจากเบื้องล่างขึ้นสู่เบื้องบนได้เราจะต้องเข้าถึงสัญญากรรมให้ได้สัญญากรรมคืออะไร สัญญากรรมถ้าเรามานั่งมองว่าคนเรามีสัญญากรรมได้ยังไงผมเคยคุยไปแล้วว่าบางครั้งครับ เราต้องยอมรับว่าเราอาจจะมีคำมั่นสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่น ยกตัวอย่างที่ชัดที่สุดครับพระโพธิสัตว์เนี่ย พระโพธิสัตว์ก็คือกลุ่มคนบุคคลที่อธิษฐานจิต ว่าจะไม่ขอบรรลุมรรคผลนิพพาน จะขอช่วยเหลือมวลมนุษยชาติให้ผ่านพ้น คุรุกรรมไปสู่ความเจริญยิ่งใหญ่แห่งพุทธศาสนา ในชีวิตให้ได้และจะหลุดไปด้วยกัน นี่คือสัญญากรรมของพระโพธิสัตว์ มันหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าทุกชาติทุกภพเขาไม่มีวันที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน ต้องเกิดมาทำความดีทุกชาติทุกภพมาช่วยคนทุกชาติทุกภพ แสนชาติแสนภพล้านชาติล้านภพ นับไม่ถ้วนทั่ว จนกว่า มวลมนุษยชาติจะพ้นทุกข์ ถ้าเราดูในพุทธศาสนานู่นนะครับก็ยุคพระศรีอานเนี่ยนะครับก็หมายความว่าคุณปรวนาตนไปจนถึงยุคของพระพุทธเจ้าพระองค์ถัดไปเลย นั่นคือเส้นทางชีวิตของคนเหล่านั้นถ้าจะต้องการเดินทางไปสู่พระโพธิสัตว์ หมายความว่ายังไงครับ เขาเกิดมากี่ชาติแล้วครับแล้วก็ทำความดีมาทุกชาติตามที่เขาอธิษฐานเมื่ออธิษฐานไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็โอ้โหเมื่อคุณปริวนายิ่งใหญ่เช่นนี้ทุกชาติที่เกิดมาจะให้มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนทุกชาติ ทำความดีทุกชาติเพราะงั้นทุกชาติเกิดมาทำแต่ความดีช่วยเหลือคนอื่นจิตที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับจิตที่คอยคิดจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อก็จะอยู่ในจิตวิญญาณเขาตลอดเกิดมาเขาจะมีแต่ความดีช่วยทางนั้นชาตินี้เกิดเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เกิดเป็นฆราวาสชาตินี้เกิดเป็นพระอริยะ แต่ก็ไม่ได้มรรคผลนิพพานนะครับเพราะเรามองท่านเป็นเกจิอาจารย์แต่ท่านก็อาจจะไม่ได้นิพพานตามที่เราคิดก็ได้นะครับมีแต่ท่านนะท่านที่จะรู้เพราะถ้าท่านปรวนาไว้เป็นพระโพธิสัตว์นะท่านก็ต้องกลับมาจุติใหม่กลับมาเกิดใหม่เพื่อที่จะต้องสร้างบารมีต่อแล้วท่านลองคิดดูครับคนเหล่านี้นะครับ เกิดมากี่ชาติครับแล้วทำบุญมากกว่ากรรมทุกชาติเลย ว่าทำบุญกับคนหมู่มากด้วยนะครับ ด้วยเหตุนี้ครับคนเราจึงมีบุญกรรมที่มันแตกต่างกัน คนบางคนบุญท่วมฟ้าครับเกิดมาทุกชาติเวลารวยก็รวยแบบอภิมหาเศรษฐี เพราะเขาทำบุญมาหลายภพหลายชาติหยอดกระปุกแต่ละชาติเนี่ย บางครั้งเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องเป็นพระนะครับเป็นฆราวาสนี่แหละเป็นนักธุรกิจเนี่ยแหละแต่ทำมีธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ช่วยเหลือคนเยอะๆมีลูกจ้างมากมายและธุรกิจของเขาเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมบางคนคิดยามาแล้วมารักษาบางคนคิดวิทยาการต่างๆมาแล้วมาช่วยคนนั้นช่วยคนนี้ คนที่เกิดมาเนี่ยครับมีสัญญากรรมที่จะมาทำความเจริญให้กับสังคมมีมากมายพระโพธิสัตว์มีเยอะมากนะแต่ถ้าคุณเคยปรวนาตนอาจจะไม่ใช่พระโพธิสัตว์อาจจะร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ของชีวิตนะครับอาจจะบอกว่าไม่ต้องตามไปถึงยุคพระศรีอานหรือว่าขอสักระยะหนึ่งแล้วก็จะขอมรรคผลนิพพาน ก็ได้ครับอยู่ที่เป็นอธิษฐานจิตของคุณถ้าคุณเคยอธิษฐานจิตว่าอดีตภพอดีตชาติชาตินี้เขาก็ส่งคุณมาทำงานช่วยเหลือคนอื่น แต่คุณจำได้ไหมครับถ้าตอนนี้คุณ มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นในวิญญาณอดีตหรือเปล่า ถ้าเราไม่มีองค์ฌานญาณไม่มีทางรู้ครับ และถ้าไม่มีทางรู้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณเคยอธิษฐานว่าส่วนหนึ่ง จะเคยช่วยเหลือสังคมเพื่อประโยชน์ต่อศูนย์บารมี คุณมีบุญบารมีแอบแฝงอยู่เยอะแต่ชาตินี้มองไม่เห็นนะ ทำแต่สิ่งที่เรียกว่าประโยชน์ส่วนตัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามกลับมาก็คือว่าคุณเคยอธิษฐานว่าจะช่วยเหลือบุคคล เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณไม่ทำในชาตินี้ฉันก็ไม่ให้บุญที่คุณทำมาในภพอดีตชาติเอากรรมไปแทน ก็คุณไม่ทำตามสัตยาธิฐานอธิษฐานไว้ตามที่ตั้งสัจจะวาจาไว้เพราะฉะนั้นคุณก็เจอเคราะห์กรรมครั้งใหญ่ นี่คือ เรื่องของเหตุปัจจัยของชีวิตของคนบางคนครับมีอยู่สองอย่างครับ ไม่อยู่ ข้างล่างก็ไปอยู่ข้างบนให้อยู่สองอย่างแต่ถามว่าถ้าจะมาอยู่ตรงกลางได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่ต้องมีตัวรู้ทางวิญญาณต้องเรียนรู้รู้จักสัตยาธิฐานรู้ว่าข้างในเป็นยังไงทางนอกเป็นยังไงแล้วบริหารจัดการกรรมให้ดีให้สมดุลก็จะค่อยๆบริหารจัดการประคับประคองไปได้แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อะไรที่เราได้รับปากไว้ต้องทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องรับผิดชอบ ไม่รับผิดชอบชาตินี้ก็ต้องรับผิดชอบชาติหน้า เรื่องของการจะเดินเส้นทางสู่ความสำเร็จ เราจะเดินทางไปคว้ารางวัลชีวิตได้อย่างไร ในเมื่อ เราอาจจะยอมรับว่า เราอาจจะอธิษฐานเอาไว้ในอดีตภพอดีตชาติขอให้ เรามีโอกาสช่วยเหลือผู้คนอื่น เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการนำความเจริญให้กับมวลมนุษยชาติความเจริญรุ่งเรืองให้กับพระพุทธศาสนาขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมวลมนุษยชาติข้ามฝั่งตามพระศรีอานไป อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับแล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็นะครับสิ่งที่คุณต้องทำในชาตินี้คือ จิตที่เป็นสาธารณะอะไรที่เป็นงานที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมให้คิดให้ทำ แล้วมันจะตรงไหม เบื้องต้นตรงแต่คนบางคนเจาะจงงานด้วยซ้ำต้องมาทำอะไรในชาติภพระบุชิ้นงานเลยนะครับ ตามที่เขาปรวนาเอาไว้โลกการข้างหน้าจะต้องเจริญแบบนั้นจะต้องเจริญแบบนี้ก็ต้องมีคนมาทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่งคนเหล่านี้แหละครับมาทำ แล้วคุณก็ทำมีองค์ฌานองค์ญาณรู้ไหมว่าคุณจะต้องทำบางครั้งไม่มีองค์ฌานองค์ญาณแต่ว่าเหตุปัจจัยทางนอกเนี่ยครับพาไปให้ทำก็ทำได้บรรลุ ก็ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จรวยไปเลยนะครับบางทีก็มีแต่คนที่มีสัญญากรรมแต่ทำไม่ได้นะครับมันก็จะเจอ2อย่างครับได้เท่าไหร่ก็มีบวกมีลบได้ทั้งบุญได้ทั้งบาปนะครับมีทั้งกาลเวลามันเป็นตัวบีบ ตราบใดที่ยังไม่หมดเวลาสุดท้ายในเงื่อนกรรมเขาเรียกว่าเส้นตายในชีวิตเป็นเงื่อนตายในชีวิตคุณยังมีโอกาสรอดนะแต่เมื่อใดที่กาลเวลาสุดท้ายของชีวิตมาถึงก็คือเงื่อนตายของชีวิตชี้วัดไม่มีต่อรองแล้ว ไม่มีอารมณ์อร่วยนี่คืออายุสุดท้ายของคุณอายุเท่านี้ถ้าคุณไม่ได้เอา อาญากรรมไปเลย อายุเท่านี้ได้เท่านี้เท่านี้ประมวลบวกลบได้บวกลบคูณหารมีบวกเท่านี้มีลบเท่านี้รับไปพร้อมกัน การใช้ชีวิตของเราเนี่ยอย่าคิดว่าใช้ชีวิตไปวันๆครับมีความสุขไปวันๆจริงๆเราอาจจะต้อง มีการศึกษาพุทธศาสนารู้ว่าอดีตภพอดีตชาติเป็นยังไงรู้ว่าโพธิสัตว์เป็นยังไงผมบอกเลยได้เลยว่าคนที่มีสัตยาธิฐาน วิเกิดมาสร้างความเจริญให้โลกเนี่ยครับมีเยอะมากๆครับ เราพูดกันหลักล้านคนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเราอาจจะมามองว่าชาตินี้เนี่ยทำไมเรา ไร้สาระอย่างนี้หรือเราทำไมถึงไม่เคยทำประโยชน์ให้ส่วนรวมอย่างนี้เราทำความยากลำบาก ให้กับคนอื่นตลอดเวลาอย่างนี้นะครับแล้วเราจะมีโอกาสลืมตาอ้าปากเหมือนคนที่เขาทำบุญมาทุกชาติไหม ถ้าคุณ มองว่าเอ้ยฉันขอทำกรรมอย่างนี้แหละฉันพอใจแล้วก็คุณก็จงจำไว้เลยว่าชาติหน้าคุณก็คงไม่พ้นจากสิ่งที่คุณกำลังทำชีวิตของคนมีแต่เหรียญสีดำหยอดลงกระป๋องออมสิน ชาติหน้าก็มีแต่ชีวิตสีดำรอคุณอยู่ อย่าคิดว่าชาติถัดไปจะสบายขึ้นตราบใดที่ชาตินี้ทำกรรมทั้งชาติ ไม่เคยคิดที่จะทำบุญบารมีช่วยเหลือผู้อื่น คุณอย่าคิดว่าคุณจะรอดไปได้กฎแห่งกรรมมีจริง และกฎแห่งกรรมจะตามลาวีคุณทุกชาติทุกภพ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ